สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ FCBA นักวิเคราะห์ตัวเลขทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ หยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างครับ นะฮะบางท่านก็ไม่ได้หยุดงานเลยต้องทำงานตลอด ผมคนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะครับ ไปไหนนะฮะ สวมแมสล้างมือนะฮะกลับมาบ้านก็อาบน้ำนะครับ ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วก็ค่อยหา ครอบครัวนะครับท่านผู้ชม นะฮะเจอกันวันจันทร์นะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเลยนะฮะ การเริ่มงานวันจันทร์เป็นวันแห่งสีเหลืองใช่ไหมเหลืองเหลือง <laughs> จะไปกระดกลิ้นทำไมเนี่ย <laughs> นะฮะก็สวัสดี FC ทุกท่านกันเลยนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ได้เฮฮาปาร์ตี้เนาะขำขันนะฮะก็เข้าใจอยู่ครับว่าทุกท่านอาจจะเครียดอาจจะเหนื่อยนะฮะก็อยากจะพักผ่อนเนาะเป็นไงกันบ้างสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปท่านใดได้ติดตามกันหรือเปล่า นะครับก็ลงให้แบบพยายามแบบลงแบบรวดเร็วรวดเร็วเลย นะครับขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามแล้วก็ยังรออยู่นะฮะยังรอสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วก็ไม่ทำให้พี่ๆทุกท่านผิดหวังนะตบมือให้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลหน่อยครับมา96ตัวรองจ้า มาครับเรามาถึงวันนี้กันแล้วนะฮะ เรามาถึงวันนี้กันแล้วนะครับคือฮานอย นะฮะฮานอยวันที่2สิงหาคมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูผลงวดเก่ากันก่อนว่าอะไรเข้าบ้างอะไรหลุดบ้างนะครับ นะเริ่มต้นที่ฮานอยพิเศษครับ22783จากการวิเคราะห์เนี่ยหลุดครับนะฮะไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ชุดฮานอยปกติ081ฮะ86โอ้โหท่านผู้ชมฮานอยนี่ปกติเดินดีอยู่นะ08186นะฮะจากการวิเคราะห์เนี่ยให้6เม็ดเดียวเนาะให้6เม็ดเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วฮะวิ่งกับรูทนะฮะคือ ลงทุนตัวเดียวนะครับไม่ต้องเครียดนะฮะยินดีด้วยตบมือให้หน่อยจ้ะ นะครับต่อมานะฮะลาวสตาร์ครับ63729เข้าหรือเปล่า นะฮะ บางท่านเป็น FC ลาวสตาร์เนาะก็บอกว่าหลุดหลายครั้งแล้วก็พยายามคิดให้ดีที่สุดนะครับผม63729นะฮะ637เอาบนก่อนนะมาวิ่งรูท3แล้วฮะเจาะ37ตรงๆนะฮะ29มาวิ่งรูท2แล้วครับผม นะฮะเด้งกันไป2เด้งตบมือหน่อยจ้า นะครับแล้วก็สำหรับชุดสุดท้ายเป็นฮานอย VIP นะครับ43617นะฮะ43617มาตัวรองครับ วิ่งรูท6นะครับท่านผู้ชมสายรูทสายวิ่งตบมือกันอีกครั้งหนึ่งจ้า นะครับเราเริ่มต้นที่แลนก่อนนะฮะลาวสตาร์ก่อนเลยแล้วกัน วันนี้วันที่2สิงหาคมแล้วนะครับ2564นะฮะ ลาวสตาร์ครับผมออกรอบเวลา อะไรเอ่ยบ่าย 3:45นะฮะ จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า4แล้วก็5ครับ4 3 4 5 4 6ครับผม5 6 5 7แล้วก็58นะครับปิดท้ายนะฮะก็เน้น4นะ48แล้วก็46ครับ46 3ขออภัยเขียนผิดนะฮะ48แล้วก็47ครับบอกผิดนะ อ่ะคือเน้น4นะฮะนี่คือสำหรับข้อมูล ลาวสตาร์นะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ3ตัวยังไม่ได้บอก943ครับ945ปิดท้ายด้วย946ครับ หลักร้อยให้9ตัวเด่นให้4จ้ะ การวิเคราะห์ลาวสตาร์จบลงไปแล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นชุดฮานอยพิเศษครับผม2สิงหาคม2564ฮานอยพิเศษนะครับ การวิเคราะห์การจัดทำขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นตบมือหน่อยครับ นะครับฮานอยพิเศษให้4ครับ48 43 49จ้ะ45 46แล้วก็47นะครับ ปิดท้ายด้วย36นะฮะ37เวลาให้3ก็ไม่มาเวลาไม่ให้เนี่ยมาจังเลยครับมาบ่อยมากเลย นะฮะ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ2 4 8 2 4 3 2 4 9ครับผม หลักร้อยให้2ตัวเด่นให้4นะฮะ การวิเคราะห์ชุดฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะจ๊ะ ต่อมานะครับผมเป็นชุดฮานอย VIP เลยแล้วกันเนาะแล้วก็ไปชุดปกติทีหลังนะฮะ2564ฮานอย VIP ครับผมบางท่านยังไม่รู้ว่า VIP ออกรอบทุ่มครึ่งนะครับ VIP ผมคิดว่า4แล้วก็5นะครับพี่ๆทุกท่าน 47 45 46นะครับ52 53 56ปิดท้ายด้วย43 58นะครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ947 945 946นะครับ หลักร้อยนะฮะให้9ตัวเด่นให้4อาจจะเหมือน ลาวสตาร์นะฮะแต่ไม่ใช่นะนี่คือฮานอย VIP ครับผม นะฮะต่อมาครับจะเป็นฮานอยชุดวินเนาะ หรือเอาฮานอยชุดปกติก่อนดีกว่าที่เข้านะฮะ2สิงหาคม2564ชุดวินกับชุดปกติคือชุดเดียวกันนะฮะคือคนละสูตรเนาะ นะฮะต้องบอกไว้ว่าแบบนี้นะครับผม นะฮะ 6:30 นะครับตามกันต่อนะฮะ1นะฮะ16 13 19 88 33 11นะฮะเหมือนตามเบิ้ลต่อเนาะ17แล้วก็12ครับผม นะฮะ3ตัวให้อะไรบ้างครับ516 513 519ครับหลักร้อยให้5ตัวเด่นให้1นะฮะ การวิเคราะห์ชุดปกติจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินทางมาถึงชุดสุดท้ายกันแล้วนะครับ2 สิงหาคม 2564ฮานอยชุดวินนะฮะบางท่านเอาไปเล่นฮานอยทั้งหมดเลยนะฮะก็แล้วแต่ท่านนะครับผมคิดเป็นสูตรของฮานอยปกตินะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับอยู่ที่ท่านผู้ชมนะฮะ901 36ครับผม90 91 93 96 01 03 06 13 16 36นะครับอาจจะมาตามเหมือนรัฐบาลก็ได้นะครับท่านผู้ชม3ตัวลองจับกันเอาดูนะ การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ